สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการ add ตัวบอร์ดวงจร สำหรับไปใช้กับพวกประตูเปิดปิดรั้วมอเตอร์นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นของ Tuya นะครับ ก็จะมีทั้งแบบรีเลย์1ตัว 2 ตัวแล้วก็ 4 ตัวนะครับ การติดตั้งก็จะเหมือนกันนะครับผม ขั้นแรกหลังจากจ่ายไฟนะครับ ก็ให้สังเกตที่ไฟสถานะ เราจะต้องให้มันอยู่ในโหมด Easy Mode นะครับ โดยการกดให้ตัวไฟเนี่ยกระพริบถี่ๆนะครับ โดยการกดค้าง ถ้าบอร์ดตัวรุ่นนี้จะกดที่ปุ่มด้านในตรงกลาง ค้างไว้ประมาณ 5-7 วินะครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยมือแล้วก็รอสักครู่นะครับ พอเรากดเรียบร้อยให้สังเกตที่ไฟสีแดงจะกระพริบถี่ๆแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นให้เราไปที่แอป TuyaSmart หรือว่าแอป Smart Life ก็ได้นะครับ เรากดไปที่บวก หลังจากนั้นเราไปเลือกที่ Switch วงเล็บ Wi-Fi นะครับ จะขึ้นชื่อ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ก็ให้เราใส่ Password Wi-Fi ที่บ้านให้ของเราให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นกด next แล้วแอปก็จะถามว่าให้เรา reset นะครับ ก็คือที่เราทำไปตอนแรก ถ้าไฟกระพริบแล้วก็ให้เรากดคำว่า confirm แล้วก็กด next หลังจากนั้นก็รอให้อุปกรณ์พยายามเชื่อมต่อ เข้ากับ Wi-Fi บ้าน แล้วก็เข้ากับแอปพลิเคชันนะครับ ก็ระหว่างติดตั้งก็ลองสังเกตที่ไฟสถานะนะครับ โดยปกติหลังจากที่ไฟกระพริบอยู่ในโหมดเชื่อมต่อเนี่ย ถ้ามันเชื่อมต่อสำเร็จ ไฟกระพริบมันจะหายไปนะครับผม ก็จะสังเกตเห็นว่าระหว่างที่ติดตั้งเนี่ยไฟที่กระพริบถี่ๆจะเริ่มกระพริบช้าลงนะครับ เราก็จะเข้าสู่จังหวะต่อไป พอเชื่อมเสร็จตัวอุปกรณ์ก็จะเด้งขึ้นชื่อขึ้นมานะครับ ให้เราเปลี่ยน ก็เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมตั้งเป็น Garage Door แล้วก็กดดันไป ตัวอุปกรณ์ก็จะขึ้นเข้ามาในแอปแล้ว เราก็สามารถกดที่จะเปิดปิดได้นะครับ ถ้าสังเกตเวลากดปุ๊บไฟแดงจะขึ้นคือสวิตช์ทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ข้อดีอีกอย่างคือมันมีตัวรับสัญญาณรีโมท RF นะครับ จะเห็นว่ามันมีตัวคล้ายๆเสารับสัญญาณนะครับ วิธีการเรียนรู้คู่กับรีโมทก็คือให้เรากดที่ปุ่มด้านในตรงนี้ค้างไว้ประมาณ 3-4 วิจนไฟสีฟ้าขึ้นนะครับ พอไฟสีฟ้าขึ้นก็ให้เรากดที่รีโมท จะเห็นว่าไฟสีฟ้าดับลงหลังจากที่เรากดนะครับ คราวนี้เราก็สามารถใช้รีโมทในการกดสั่งงานได้ หรือจะกดด้วยแอป หรือจะกดที่ตัวอุปกรณ์ก็ได้นะครับผม